การละเล่นผีตาโขนที่แปลกตาของชาวเมืองด่านซ้ายจังหวัดเลย ถูกนำมาชูเป็นจุดขายการท่องเที่ยว ขบวนแห่ผีตาโขนที่เดิมเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่เด็กๆจะสนุกกับการนำเอาเศษวัสดุใกล้ตัว เช่น หวดนึ่งข้าวเหนียวเก่าๆ ทางมะพร้าว สีดำจากถ่านหม้อข้าว สีแดงจากปูนกินหมาก และเศษผ้าเก่าๆ นำมาเย็บตกแต่งทำเป็นผีตาโขน ให้ดูน่าเกลียดน่ากลัวและหลังจากแห่เล่นจนเสร็จงานแล้ว ก็จะนำไปลอยทิ้งในแม่น้ำ
ทุกวันนี้ก็ อย่างว่าบุญ วัดโพนอย่างนี้เป็นบุญที่ใหญ่นะคะทางราชการเขาเข้าร่วมนะเขาช่วย แต่อย่างบุญบ้านนาเวียงอย่างบ้านที่คุณยายนะก็ มีบ้างเป็นส่วนน้อยก็มีผีตะโขนไปเล่นเหมือนกัน แต่ไม่มีตะโขนใหญ่ค่ะมีแต่ตะโขนเล็ก พอเล่นเสร็จเขาก็เก็บเลย เอาไปทิ้งลงน้ำ
แต่มาในวันนี้กลับมีการประดิษฐ์คิดสร้างผีตาโขนให้มีความสวยงาม กลายเป็นสินค้าเพื่อการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งยังนำเอาหน้ากากผีตาโขนเป็นสัญลักษณ์ของเมืองด่านซ้าย จึงไม่แปลกใจว่าในเมืองด่านซ้ายจะพบเห็นผีตาโขนในรูปแบบของสัญลักษณ์เต็มไปหมด ในขณะที่งานบุญหลวงซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ในรอบปีของประเพณี 12 เดือน เป็นบุญใหญ่คือการให้ทาน อันเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ และเป็นที่มาของการเล่นผีตาโขน กลับถูกลดทอนลงให้เหลือแต่ความแปลกของการละเล่นผีตาโขนเท่านั้น ที่ชูให้โดดเด่น ส่งเสริมให้มีความยิ่งใหญ่ตระการตา เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ กระทั่งนำขบวนผีตาโขนมาเป็นสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับสินค้านานาชนิด
ผีตาโขนนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนข้างนอกรู้จักด่านซ้าย อันนี้ผมเชื่อ เพราะว่ามันไปทั่วโลก ทีนี้ถ้าเรามองทางมุมกลับ วัฒนธรรมประเพณีอันนี้ อาจจะล่มสลายก็ได้ เพราะว่า คนข้างนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเขาก็หยิบยืมเอาของเราออกไปข้างนอก
ตราบใดที่ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นมีความแปลกและนำมาเป็นสินค้าทางการท่องเที่ยวเสียแล้ว แน่นอนว่านักท่องเที่ยวหรือคนนอกก็ยากจะเข้าถึงเนื้อแท้ของประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นได้